อ่ะก็วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับ อ่าสำหรับ ในรายวิชานะครับ วิทยาการคำนวณนะครับ ก็พบกันเหมือนเดิมนะครับพบกันกับครูเหมือนเดิมนะครับครูก๊อฟเหมือนเดิมนะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณเนาะ ก็อาทิตย์ที่แล้วนะครับอ่าก็ครูก็ให้นักเรียนนะครับไป อ่าทำงานนะครับในเรื่องของ ข้อมูลนะครับข้อมูลก็ก็ในเรื่องของข้อมูลก็ในก็จะเป็นในหน่วยที่สองนะครับในเรื่องของการรวบรวมข้อมูลต่างๆการเก็บข้อมูลโดยการใช้เทคโนโลยีนะครับก็คือโปรแกรมที่ครูครูให้นักเรียนทำการเก็บข้อมูลนะครับก็คือเจ้าตัวโปรแกรม Google Form นะครับเป็นเทคโนโลยีหรือว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ ใช้สามารถเก็บรวบรวมข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เนาะ ก็อันนั้นคือคือในหน่วยที่สองจบไปแล้วนะครับในเรื่องของข้อมูลและสารสนเทศเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับข้อมูลคืออะไรนะครับความหมายของข้อมูลความหมายของสารสนเทศนะครับข้อมูลกับสารสนเทศแตกต่างกันยังไง นะครับครูก็ทำการอธิบายไว้แล้วนะครับในในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับอ่ะวันนี้ก็มาขึ้นในหน่วยในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่สามก็ยังเป็นในเรื่องของข้อมูลเหมือนเดิมนะครับแต่ จะเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับในเรื่องของ ข้อมูลส่วนตัวนะครับข้อมูลส่วนตัวปลอดภัยไม่ละเมิดสิทธิอะไรเงี้ยในเรื่องของข้อมูลที่มันสำคัญนั่นเองความสำคัญของข้อมูลนะครับอย่างเงี้ย ข้อมูลไหนมีความสำคัญและมีวิธีการป้องกันข้อมูลส่วนตัวยังไงนะครับการใช้ข้อมูลอย่างปลอดภัยใช้ยังไงนะครับและสัญลักษณ์นะครับต่างๆเนี่ย สัญลักษณ์อนุญาต Creative นะครับ Common เนี่ยนะครับเป็นสัญลักษณ์ที่เรา สามารถพบเห็นนะครับพบเห็นได้หลายๆที่นะครับตรงเนี้ย อ่านะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับครูจะมาพูดถึงในเรื่องของความสำคัญนะครับความสำคัญแล้วก็อาจจะ ไปถึงวิธีการป้องกันนะครับ เนาะอ่ะเรามาดูในเรื่องของความสำคัญของข้อมูลนักเรียนลอง ลองคิดดูว่าข้อมูลเนี่ยข้อมูลส่วนตัวเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงก่อนที่เราจะเข้าเรียน ก่อนที่เขาเราจะเข้าไปดูเนื้อหาว่า ถ้าตามความคิดของนักเรียนเลยถ้าเราอยู่ด้วยกันหรือว่าเราโฟนคุยกันเนี่ยเราอาจจะ ได้ตอบโต้ ซึ่งกันนะครับครูอาจจะถาม ประเด็นนะครับประเด็นต่างๆนะครับกับนักเรียนแต่แต่ในกรณีนี้ครูอัดคลิปเนี่ย นักเรียนก็ต้องคิดตามไปด้วยนะครับความสำคัญของข้อมูลส่วนตัวเนี่ยข้อมูลส่วนตัวมีความสำคัญยังไง เออมีความสำคัญยังไงครับ สามารถระบุตัวตนของเราได้ใช่ไหม เอออันนี้คือสิ่งสำคัญนะ ช่วยบอกว่า เราเป็นคนที่ไหน นะครับเกิดที่เท่าไหร่อายุเท่าไหร่ เป็นลูกเต้าเหล่าใครอ่านี่คือความสำคัญบอกระบุตัวตน อ่าว่าเราเป็นคน มาจากไหนอ่า อ่าเรามาดู ความสำคัญของข้อมูลข้อมูลคืออะไร ความสำคัญของข้อมูลคือ เขาบอกว่า ข้อมูลนะครับที่สำคัญก็คือเราสามารถใช้ข้อมูลเหล่านั้นเพื่อยืนยันตัวตน กับเจ้าหน้าที่ของข้อมูลหรือยืนยันตัวตน แก่ บุคคลทั่วไปที่ต้องการอยากรู้เห็นไหมนะครับ ความสำคัญของข้อมูล หนึ่งในเรื่องของประวัติส่วนในเรื่องของบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยหรือสำเนา บัตรประจำตัวประชาชนเนี่ย มันมีความสำคัญไงใช้นะครับใช้ยืนยันตัวตนนะครับใช้บอก อ่านักเรียนจะเห็นว่าบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างล่ะ เลขที่ประจำตัวประชาชนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอะไรพวกนี้ นะครับที่อยู่ภูมิลำเนา อ่าเป็นชื่อที่อยู่เห็นไหมก็จะมีบอก เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนว่าคุณเป็นคนที่ไหน นั่นเองนะครับส่วนหนังสือเดินทางก็จะเป็นการ ยืนยันตัวตนนะครับระหว่างที่เราเดินทางออกต่างประเทศ บัตรเครดิตอะไรพวกนี้สำเนาทะเบียนบ้านอะไรพวกนี้อันนี้คือสิ่งที่มันเป็น อ่า เป็นความสำคัญนะครับ อืมอันนี้คือข้อมูลส่วนตัวทำให้เราได้รู้ว่าเฮ้ยคุณเป็นคนที่ไหนเออมาจากไหนภูมิลำเนาเกิดที่ไหน อันนี้คือ ในเรื่องของความสำคัญของข้อมูลส่วนตัวเนาะ คือใช้ในการยืนยันตัวตน ยืนยันตัวตนต่อใครบ้างล่ะใครที่เราอยากรู้นะครับ ใครที่ต้องการอยากรู้ว่าเราเป็นใครนะครับเราก็อาจจะใช้ ข้อบัตรประจำตัวประชาชนนะครับหนังสือเดินทางนะครับสำเนาทะเบียนบ้านเพื่อยืนยันว่าเอ้ยนี่นี่คือเรานะเออนี่คือข้อมูลเรานะนะครับ อ่าแล้วเรามาดูในเรื่องของการเก็บ เราจะเก็บยังไงให้ปลอดภัยนะครับเก็บไว้ที่ปลอดภัยข้อมูลปลอดภัย นะครับเพื่อป้องกันนะครับเก็บไว้ไม่ เก็บไว้ไม่ปลอดภัยจะทำยังไงจะเป็นยังไง นะครับ เก็บไว้ในที่ปลอดภัยข้อมูลปลอดภัยเก็บไว้ในไหนครับ เก็บไว้ที่ไหนครับข้อมูลปลอดภัย ถ้าอยากให้เก็บถ้าอยากให้ข้อมูลปลอดภัยก็เก็บไว้ที่ตัวเองครับ ปลอดภัยสุดแล้วครับ เออ นะครับปลอดภัยสุดแล้วครับ เนาะ ถ้าเราเก็บไว้บนระบบอินเทอร์เน็ต เราอาจจะโดนมิจฉาชีพเนี่ยหรือโจรเนี่ย นะครับแฮ็กข้อมูลเรา แล้วเอาไปทำอย่างนี้ เปิดบัตรเครดิต เปิดบัญชีเงินฝาก ใช่ไหมสามารถเอาไปกู้ยืมได้ สามารถเอาไปฉ้อโกงผู้อื่นได้ หลอกลวงผู้อื่น โจมการโจรกรรมทางการเงินเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วข้อมูลที่ปลอดเก็บไว้ที่ปลอดภัยเนี่ยเราก็เก็บไว้ในตัวเอง ดีที่สุดแล้วครับ ปลอดภัยที่สุดแล้วครับ นะครับ อันนี้คือในการเก็บข้อมูลนะครับ ข้อมูลส่วนตัวนะข้อมูลส่วนตัวเนี่ย เราเก็บไว้ในตัวเรานักเรียนจะเห็นว่าในการ เดินทางไปไหนก็ตามนะครับ ไม่มีใครนะครับ ไม่มีใครเอา บัตรข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าถ่ายรูปบัตรประชาชนอัพลง เฟซบุ๊ก นะครับ เนาะอันนั้นคน เริ่มจะไม่ปกติ <laughs> อันนี้อันตรายนะอันตราย ข้อมูลพวกบัตรเครดิตเหมือนกันไม่มีใครไหมครับ ที่จะถ่ายหน้าบัตรเครดิตแล้วลงนะครับ แล้วถ่ายหลังบัตรอะไรพวกนี้ นะครับ อันนี้ก็ ในการเก็บข้อมูล ส่วนตัวไว้ที่ปลอดภัยก็คือเก็บไว้ที่ตัวเรานั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้ถูกนะครับ โจรกรรมนะครับ ถ้าเก็บไม่ปลอดภัยหรือทำสูญหายเนี่ยก็อาจจะโดนโจรกรรมเห็นไหมครับ โดนเอาไปเปิดเอาไปทำการฉ้อโกงอะไรพวกนี้ได้ครับ อันนี้ก็คือในรูปแบบของเก็บไว้ที่ปลอดภัยก็อย่างที่บอกเก็บไว้ที่ตัวเองครับ ปลอดภัยสุดนะครับ ในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวเนาะ อ่ะเรามาดู วิธีการป้องกันข้อมูลส่วนตัว ทำยังไงบ้าง อันนี้คือในกรณีนะครับ ในกรณีอ่า เป็นการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต นะครับ เป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เนาะ หนึ่งอันดับแรกเลย ในการป้องกันข้อมูลส่วนตัวต้องมี รหัสผ่านป้องกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือไม่เชื่อมต่อก็ตามนะครับ คอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนอะไรพวกนี้นะครับ ต้องมีการยืนยันตัวตน ไม่ว่าจะเป็นการใส่รหัสผ่านโดยการวาดรูปภาพ ที่เป็นข้อความหรือแม้แต่กระทั่งการสแกนหน้า อันนี้ก็จะป้องกันไม่ให้ข้อมูลเราสูญหายนะครับเนาะ ไม่ทำให้คนอื่นสามารถเข้ามาได้เงี้ยนะครับ ในระดับหนึ่งครับ จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะในส่วนตรงนี้อ่าส่วนที่สองการเก็บข้อมูลการเก็บรักษาข้อมูลส่วนตัว และ อัตอัตลักษณ์ไว้ ไว้ให้ปลอดภัยนะครับ ตั้งค่ารหัสผ่านให้แสดงเป็น ปัจจุบันนี้มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เป็นดอกจันบ้างเป็นจุดบ้างนะครับ ตั้งค่าความปลอดภัยรหัสผ่านด้วยระบบสแกนนิ้วที่ครูบอกไปแล้วเนี่ยเป็นการยืนยันอัตลักษณ์ นะครับ ว่าอันนี้เป็นเราหรือสแกนหน้าอะไรพวกนี้นะครับเนาะ ต่อมา ใช้ระบบเตือนของผู้ใช้งานผู้ใช้บริการนะครับ อย่างเช่น Facebook ปัจจุบันนี้หรือว่า ไลน์ ปัจจุบันนี้นะครับ ถ้ามีการเข้าใช้งานจากที่อื่นที่มันไม่ที่เราไม่รู้จักนะครับ มันจะทำการส่งข้อมูลมาให้เรานะครับ เพื่อยืนยันนะครับ เพื่อยืนยัน เพื่อเตือนนั่นเองนะครับว่าเฮ้ยใช่คุณหรือเปล่านะครับ แม้กระทั่งในเรื่องของ internet banking เนี่ยนะครับ ถ้าใครที่มีอ่าใครที่มีบัญชีธนาคารหรือว่าเปิด internet banking นะครับ ก็จะมีข้อความส่งมาเตือนแจ้งเตือนว่าเฮ้ยคุณถอนเงินไปแล้วนะ สามพัน สี่พัน อะไรก็ว่าไปนะครับ เป็นระบบแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเพื่อเตือนเราว่าเอ้ยตอนนี้ใช่คุณไหม เพื่อจะทำให้ข้อมูลเรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับนี่จะเห็นว่า Facebook เนี่ยก็จะมีการตั้งระบบแจ้งเตือนว่าเฮ้ยคุณล็อกอินผ่านเข้าสู่ระบบจากตำแหน่งที่ตั้งที่ผิดปกตินะครับ คุณล็อกอินจากที่ใดนะครับ ไลน์ ก็จะมีการแจ้งเตือน อันนี้ก็คือทำให้เรามีการปลอดมีความปลอดภัยในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ สี่ ลงชื่อออกจากระบบทุกครั้งนี่เห็นไหมครับ อันนี้เราปัจจุบันนี้เราก็ไม่ค่อยมีการลงชื่อเนาะทุกทุกแอปพลิเคชันเลยนะครับ ครูโดนมากับตัวแล้วนะครับ ครูโดนแฮ็ก Facebook ไป Facebook หลักครูนะครับ ซึ่งครูไม่มีครูไม่ได้ทำการล็อกเอาท์ออกจากตัวอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในคอมพิวเตอร์หรือว่าในสมาร์ทโฟนนะครับทำให้ทำให้ Facebook หลักครูโดนแฮ็กไปเรียบร้อยมันแล้วก็ไม่สามารถกู้คืนได้นะครับ เพราะเขาแฮ็กไปปุ๊บเขาก็จะทำการเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถเข้าถึงได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรอีเมลอะไรพวกนี้เราจะไม่สามารถเข้าไปแก้ไขได้เลย เพราะว่าถ้าเราถ้าเราไม่มีการแจ้งเตือนเอ่อในกรณีนั้นน่ะครูนอนหลับนะครับ มันแจ้งเตือนมาแหละ แต่ครูนอนหลับครูก็ไม่ได้ดูนะครับ ตื่นมาอีกที Facebook โดนแฮ็กแล้วนะครับ อันนี้ก็คือในกรณีที่ควรที่จะลงชื่อออกจากระบบทุกครั้งนะครับ เมื่อเลิกใช้อินเทอร์เน็ตนะครับเมื่อเลิกใช้งานเนาะตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ป้องกันอีเมล หมายเลขโทรศัพท์หรือหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ข้อมูลเหล่านี้มักจะถูกกำหนดโดยผู้ใช้นะครับ เพื่อเข้าสู่บริการต่างๆ หากมีการนำข้อมูลเหล่านี้ไปแสวงหาผลประโยชน์เนี่ยก็สามารถก็ก็เกิดจากเคสครูอีกเหมือนกันแหละนะครับ ในส่วนตรงนี้ Facebook ครูที่โรงเรียนนะครับ ครูที่โรงเรียนสมัยครูเรียนประถมเนาะโดนแฮ็กเสร็จแล้วก็ทักไปยืมเงิน มาขอเงินกับครูมายืมเงินกับครูครูก็นึกว่าแก มีความเดือดร้อนจริงๆครูก็โอนไปให้นะที่ไหนได้เป็นมิจมิจฉาชีพเนาะ ทำการแฮ็กแล้วก็มาหลอกเอาเงินนะครับนี่ก็อันนี้ก็อันตราย นะครับเนาะ นี่ อืม การใช้ความรอบคอบ ให้ข้อมูลจากบริการอินเทอร์เน็ตนะครับก็ควรที่จะตรวจสอบความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์ที่เราเข้าใช้งานนะครับอ่านเงื่อนไขต่างๆให้เข้าใจก่อนตัดสินใจนะครับเจ็ดการตั้งค่าเครือข่ายสังคมออนไลน์ให้สอดคล้องกับความจำเป็นนะครับไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเนี่ยอันนี้ครูเคยพูดไปแล้วแหละว่า ข้อมูลไหนที่ไม่ควรเปิดเผยวันเดือนปีเกิดวันที่อะไรพวกนี้ไม่ควรเปิดนะครับไม่ควรเปิดเผยตำแหน่งปัจจุบันเป็นสาธารณะนะครับไม่เปิดเผยข้อมูลติดต่อกับบุคคลที่เราไม่รู้จักนั่นเองนะครับใน Facebook เราก็เบอร์โทรก็ปิดไว้เลย อีมงอีเมลประวัติอะไรปิดให้หมดเลยนะครับเพื่อให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเนาะ ส่วนตรงนี้ การตรวจสอบความปลอดภัยจากโปรแกรมแฝงอันนี้ก็จะมีมาบ่อยๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในพวกโทรจันอะไรพวกนี้นะครับควรติดตั้งซอฟต์แวร์ สแกนไวรัสนะครับ ไม่ใช้อุปกรณ์เพื่อเข้าถึงเว็บไซต์ที่ไม่มีความน่าเชื่อถือ นะครับ นี่มัลแวร์นะครับก็จะเป็นซอฟต์แวร์ มัลแวร์เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ใช้ในการสแกนไวรัสนั่นเองนะครับ งดการตั้งค่าแบบจดจำค่านักเรียน หลายคนเลยแหละครับ ใช้รูปแบบในการจดจำค่านะครับเพราะว่าขี้เกียจ เนาะขี้เกียจ ขี้เกียจที่จะ เอ่อ ล็อกอินใหม่นะครับแต่หารู้ไหมว่ามันทำให้เราทำให้เกิดการเสี่ยงนะครับในการถูกโจรกรรมข้อมูลได้นะครับตรงนี้ ไม่ไม่ไม่ใช้ ใช้งานในร้านอินเทอร์เน็ตก็ควรที่จะ ตรวจสอบอุปกรณ์ดีว่าเราล็อกเอาท์ นะครับออกหมดหรือยังนะครับอย่าจดจำค่าไว้นะครับเนาะ ยิ่งอินเทอร์เน็ตในสาธารณะนี่ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ อ่าในเรื่องของการใช้ข้อมูลอย่างปลอดภัยเราจะใช้ยังไงในส่วนตรงนี้เดี๋ยวครูจะ มาอธิบายในอาทิตย์หน้านะครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็มีในเรื่องของความสำคัญของข้อมูลต่างๆนะครับวิธีการป้องกัน นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับมีทั้งหมดเก้าวิธีนะ เนาะมีทั้งหมดเก้าวิธี ครับ อืม ก็ ในสำหรับอาทิตย์นี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ในเรื่องของ อความสำคัญของข้อมูลแล้วก็วิธีการป้องกันนะครับวิธีการป้องกัน ในเรื่องของข้อมูลส่วนตัว นะครับ ก็สำหรับอาทิตย์นี้ไม่มีงานนะครับครูไม่ได้ให้นักเรียนทำงานนะครับให้นักเรียนไป เคลียร์งานในในงานเก่าที่ครูให้นักเรียนไปทำเจ้าตัว Google Form ทำแบบสอบถามทำแบบสำรวจ ในเรื่องของโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ ก็ไปทำงานให้มันเสร็จในส่วนตรงนั้นนะครับ ในส่วนตรงนี้ครูก็มาอธิบายให้นักเรียนฟังนะครับเนาะ ก็สำหรับอาทิตย์นี้ไม่มีอะไรครับสำหรับอาทิตย์นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่อาทิตย์หน้า นะครับ ในเรื่องของอการใช้ข้อมูลยังไงให้ปลอดภัยเนาะวิธีการใช้ข้อมูล การใช้ข้อมูลอย่างปลอดภัย ใช้ยังไงนะครับ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับสำหรับอาทิตย์นี้มีเพียงเท่านี้ ครูขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับอาทิตย์นี้สวัสดีครับ